ยิ่งน่ารักเราเทบางๆได้ค่ะทุกคนดู นี่ Papapha มาแล้วค่ะ ค่ะ Papapha นะคะค่ะหลังจากคลิปที่แล้วนะคะเราเปิดตัวน้ำยาทำเคสโทรศัพท์ไปแล้วใช่ไหมคะครั้งนี้เราจะเอาน้ำยาตัวนี้นะคะมาลองทำพวงกุญแจให้ดูด้วยเดี๋ยวทุกคนจะสับสนวันนี้จะมาแนะนำแม่พิมพ์ด้วยนะการเลือกแม่พิมพ์แบบไหนอะไรนั้นนะคะจะได้แบบเคลียร์ๆในคลิปเดียวจบเลยนะคะถ้าใครอยากดูแล้วขอคนละหนึ่งไลค์เราตามไปดูกันเลยค่ะที่เรารู้นะคะในชุดนี้เนาะ Papapha เอาแม่พิมพ์นะคะหนึ่งชิ้นแบบนี้ค่ะออกนะคะแล้วก็เอาพวงกุญแจกับอันนี้ออกนะคะเอาออกสองอย่างที่ใส่เข้าไปคือกากเพชรทั้งหมดห้าสีให้นะคะนอกนั้นทุกอย่างก็จะเหมือนเดิมเลยนะคะแต่ว่าราคาถูกลงเนาะแต่ถ้าสมมุติว่าใครจะเอาไปทำพวงกุญแจอย่างเดียวเราก็จะขายแค่น้ำยาแบบนี้เลยนะคะวันนี้นะเรามาดูแม่พิมพ์เลยแม่พิมพ์ที่ดีสำหรับการทำพวงกุญแจนั้นเป็นยังไงเดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูชัดๆช้าๆแล้วทุกคนจะเข้าใจเนาะแม่พิมพ์ที่จะเอาไปทำพวงกุญแจควรข้างในเรียบค่ะเรียบเห็นไหมอันนี้มองดูแบบนี้เหมือนจะเรียบเห็นไหมคะแต่ด้านในเขามีลายค่ะถ้ามีลายเราใส่ตัวการ์ตูนเข้าไปหรือเราใส่อะไรเข้าไปเขาจะไม่เห็นเลยอันนี้เหมาะสำหรับแบบหล่อไปเลยอันนี้มันเป็นแม่พิมพ์สบู่เนาะอันนี้ค่ะมันจะหล่อเป็นตัวตัวมาเป็นตัวแบบนี้เลยแต่ว่าเราจะไปเล่นสีหรือว่าเอาใส่สติกเกอร์เข้าไปมันก็จะดูรกอ่ะจะดูเยอะเกินไปอย่างนี้เหมือนกันเห็นไหมใส่สติกเกอร์ลงไปนี่รกขึ้นมาทันทีแล้วมันนูนด้วยเห็นไหม มันก็จะทำให้ อ่ามันจะทำให้สติกเกอร์ของเราไม่เด่นชัดหรือเราจะใส่รูปเข้าไปมันก็จะไม่สวยเนาะนี่แม่พิมพ์แบบนี้ก็คือแม่พิมพ์ที่ดีเห็นไหมคะข้างในเป็นเรียบแต่เขามีความสูงเพราะฉะนั้นเราจะเทหมดเนี่ยน้ำยามันก็จะหมดเปล่าๆลองนึกดูสิสมมุติเราเทน้ำยาไปแบบเต็มบล็อกเลยอ่ะมันก็ทำได้แค่ประมาณ สองถึงสาม ตัวเท่านั้นเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเทเขาแบบไม่เยอะมากค่ะปริมๆแบบนี้ก็จะใช้ได้เยอะอันนี้ก็ถือว่าใหญ่เห็นไหมคะอันนี้คือใหญ่มากอ่ะใหญ่กว่าอันนี้อีกอ่ะมันจะยิ่งทำให้เปลืองน้ำยาถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้ค่ะ อย่างนี้คล้ายๆกันเลยเห็นไหมคะพอมองอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราต้องมองด้านในด้วยว่าเขามีลายหรือเปล่าอันนี้เป็นทองคำเนาะถ้ามีลายก็คือใช้ไม่ได้เนาะส่วนนี่นะคะ ที่เป้าหาขายอยู่ก็จะมีพิมพ์ตัวอักษรภาษาอังกฤษภาษาไทยนะคะแถมสองแผ่นแบบนี้เลยราคาเท่ากันเนาะ วี อี เนี่ยค่ะแม่พิมพ์เลิฟนี้เพราะว่าเขาจะมีหลากหลายรูปแบบเห็นไหม เขาก็จะใส่รูปแบบเข้าไปแบบไม่ซ้ำแบบแล้วจะดูหลากหลายสำหรับคนเอาไปทำเองนะคะเนี่ยเก๋ๆค่ะโอเคเรารู้แล้วว่าแม่พิมพ์เนี่ยมันจะต้องมีความตื้นหน่อยนะคะถ้ามันลึกมากมันจะยิ่งเปลืองน้ำยาหรือว่าถ้ามันลึกเราก็เทให้มันยังไงคะตื้นลงแค่นั้นเองเนาะอันนี้เป็นน้ำยาเก่าจากชุดที่แล้วนะอย่างที่บอกทุกคนไว้ถ้าเราห่อสลิงไว้แบบนี้จะสามารถนำมาใช้ได้อีกเห็นไหมคะ จะใส่อย่างละ สิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ นี่ค่ะพอเราได้แบบนี้เนาะเราก็จะคนน้ำยาให้เขาเข้ากันประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะแต่ถ้าใครมือใหม่เพิ่งเคยทำเป็นครั้งแรกอย่าทำสองแก้วนะคะทำทีละ ห้ามิลลิลิตร ก่อนค่ะสองอันก็ สิบมิลลิลิตร เนาะค่อยๆทำก่อนนะคะแต่อันนี้เราจะรู้ความแบบแข็งความหนืดของน้ำยาแล้วนะเพราะว่าปาปาภาจะต้องจับเวลาให้มันเป๊ะๆเนาะไม่งั้นน่ะน้ำยาจะเสียฟรีได้นะคะทุกคนพอเราคนน้ำยาให้เขากลับไปใสและเข้ากันแล้วเนาะเราจะทิ้งให้เขาฟองอะลอยตัวประมาณห้านาทีนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาทำขั้นตอนต่อไปได้เลยค่ะแก้วแรกปาปาภาจะทำแบบเบสิกให้ดูก่อนเนาะเราสามารถที่จะทำทีเดียวได้แบบไหนเนาะอันแรกเลยนะปาปาภาอันนี้ทำแรกนะปาปาภาจะเทใสเข้าไปค่ะที่กล่องดอกไม้นี้นะคะ คือใสในความหมายคือไม่ไม่ใส่อะไรเลยให้เขาเป็นใสๆจะได้รู้ว่าเวลาเขาแห้งออกมาแล้วอะน้ำยามันใสแค่ไหนแล้วเราก็จะผสมสีเรซินสีขาวลงไปค่ะเวลาเราผสมสีเนี่ยเราใช้นิดเดียวนะใช้ไม้จิ้มฟันเนาะนี่ค่ะพอเราผสมแล้วเราต้องทิ้งไม้จิ้มฟันไปเลยนะห้ามมาจิ้มอีกเพราะมันจะทำให้สีแข็งนะคะอย่าลืมกระดาษเช็ดชู่ไว้ข้างๆตัวด้วยเนาะคนนะคะเรซินจะเปลี่ยนเป็นสีขาวขุ่นค่ะอันนี้คือเราหล่อแบบนี้ก็คือหล่อง่ายๆเลยเห็นไหมคะทุกคนไม่ต้องผสมอะไรให้ยุ่งยากแค่ผสมสีแล้วเทก็จะเป็นเรซินเลยค่ะแข็งๆอย่างที่เราซื้อพวกของชำร่วยตามงานต่างๆแบบนี้ค่ะสามารถฝึกและทำขึ้นมาเองได้เนาะแล้วกันนะ พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็จะทิ้งให้เขาแห้งสี่ชั่วโมงค่ะ สองถึงสี่ ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันเนาะมาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยมาทำแบบตัวเล็กกับตัวใหญ่กันดูนะคะถ้าสมมุติเราจะใส่สติกเกอร์ลงไปเนาะเราก็จะเทพื้นนะคะให้เขาเป็นสีใสๆนะคะให้เยอะค่ะงั้นสติกเกอร์จะลอยนะคะ พอเราเทน้ำยาลงไปแล้วเนาะเราก็จะเอาสติกเกอร์ที่เราแถมให้นะคะคว่ำแล้วก็แปะลงไปหรือว่าเราจะไปสั่งทำมาพิเศษอันนี้จะเป็นตัวรีดนะคะรีดติดเนาะใส่ลงไปก็ได้แต่ต้องคว่ำลงไปนะคะคว่ำแบบนี้ค่ะเคยใส่ตัวรีดเหมือนกัน <laughs> ไม่รู้จะออกมาเป็นยังไงเหมือนกันเนาะนี่ค่ะซึมลงไปแล้ว พอเราวางลงไปนะเราก็จะใช้ไม้จิ้มฟันนะคะกดสติกเกอร์ให้จมลงไปค่ะ นี่นะคะเรซินของเราก็แข็งแล้ววิธีเช็คก็คือเราเอาอันนี้กดลงไปแล้วมันก็ไม่ยุบลงไปแบบนี้แสดงว่ามันเซ็ตตัวแล้วนะเราจะทำหลากหลายรูปแบบเราก็ต้องหาแก้วมาเพิ่มเนาะถ้าสมมุติเราอยากทำแบบคนละสีคนละแบบอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ผสมน้ำยาเรซินแล้วก็เทเลยค่ะ ผสมกากเพชรที่เราให้ไปนะคะลงไปค่ะแล้วก็เทได้เลย ส่วนอันใหญ่นี่ปาภาจะใช้เป็นสีขาวเนาะนี่ค่ะ แค่เรามีสีผสมเรซินสีขาวนะคะทุกอย่างก็จะ work หมดเลยค่ะเรซินของเราก็จะทำออกมาแบบสวยมากค่ะเดี๋ยวเราลองทิ้งไว้อีกสี่ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะคะ ตอนนี้นะคะเรซินของเราแห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราจะมาลองแกะให้ทุกคนดูเลยแกะอันนี้ก่อนนะที่เป็นสีใสทุกคนอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าใสแค่ไหนทาดาเห็นไหม มันก็มีความใสนะทุกคนดูมันจะใสไม่มากแต่ปาปาภาคิดว่าโอเคเลยเมื่อเทียบกันกับกลิ่นที่มันออกมาเพราะว่าถ้าเป็นเรซินจริงๆมันจะฉุนมากค่ะทุกคนถ้าเป็นอีพ็อกซี่แบบนี้นะคะมันจะไม่ฉุนค่ะนี่อันต่อมาค่ะสีขาวเห็นไหมคะ ก็คมชัดอยู่นะคะทุกคนสีแดงเห็นไหมคะเขาเป็นเรซินแข็งๆเลยค่ะ ต้นคริสต์มาส สีม่วงถุงเท้านะคะนี่ค่ะเห็นไหมเขาก็จะออกมาเป็นก้อนๆแบบเหมือนน้ำแข็งอย่างนี้เลยค่ะถ้าเราอยากเอาไปใส่บล็อกแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเห็นไหม อ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองแกะพวกพวงกุญแจดูนะคะ ทาดาเห็นไหมคะเราต้องทำให้เขานอนพื้นไปก่อนแล้วก็ค่อยใส่ตัวนี้เพิ่มนะคะสีก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะเมื่อเราใส่แค่กากเพชรนะสีเขาจะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เหมือนกันเลยสวย นี่ส่วนอันนี้นะคะมันแข็งซะก่อนค่ะเห็นไหมน้ำยามันปูดค่ะอันนี้เสียนะใช้ไม่ได้แต่สวยค่ะนี่ใส่สำหรับใส่กากเพชรเดี๋ยวป้าพาจะให้ดูนะเมื่อเราใส่สีผสมเรซินจะออกมาเป็นยังไงค่ะ ทาดาเห็นไหมสวยมากค่ะทุกคนเมื่อเราใส่สีผสมเรซินสีขาวนะเราจะทำให้เรซินทุกอย่างสวยขึ้นมาทันทีเลยนะคะเห็นไหมยิ่งเป็นชิ้นใหญ่ยิ่งน่ารักเราเทบางๆได้ค่ะทุกคนดู นี่ที่เขาเกินมาเราสามารถใช้ตะไบหรือว่ากระดาษทรายนะคะขูดขูดตรงนี้นะคะได้นะที่มันคมๆเนาะอุ้ยตัวพีไหนมาดูโลโก้ปาภาบ้างทาดาว้าวสวยมากทุกคน ยิ่งถ้าเราทำเป็นของเราเองมันก็จะยิ่งสวยมากเลยเห็นไหมคะทุกคนเฮ้ยอันนี้น่ารักมากเลยอ่ะ <laughs> น่ารักสุดๆเลยค่ะทุกคนดูเอออันใหญ่ๆเราเทบางๆก็ได้นะมันก็ไม่เปลืองมากนะทุกคนดูสิหุยสวยอ่ะก็เรียบร้อยแล้วนะคะสนใจชุดทำเคสโทรศัพท์หรือว่าชุดอีพ็อกซี่แบบนี้นะคะก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอด แอท พี เอ พี เอ พี เอช เอ นะคะหรือจะเป็นแฟนเพจ Facebook Papapha Thailand นะคะสั่งซื้อแล้วก็เอาไปทำได้นะคะแล้วถ้าใครทำแล้วก็อย่าลืมอวดผลงานส่งมาให้ปาปาภาดูด้วยนะคะถ้าไงคลิปนี้ปาปาภาไปแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปเลยจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ